สถิติ ห้า นัดหลังสุดวอลเลย์บอลหญิง ทีมชาติไทย versus เวียดนาม ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ความเคลื่อนไหวของตบลูกยางสาว วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยภายใต้การนำทีม โค้ชด่วน ดนัยศรีวัชรเมธากุลจะนำทีมลงสนาม ตบสาวดาวทอง วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม รอบ แปด ทีมสุดท้ายในวันจันทร์ที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เวลา สิบแปด นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย โดยสถิติ ห้า นัดหลังสุด ตบลูกยางสาว วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชนะ ตบสาวดาวทอง วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนาม สาม ครั้งและแพ้แค่ สอง ครั้ง สถิติการพบกัน ห้า ครั้งหลังสุด เก้า ธันวาคม สองพันสิบเก้า วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชนะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนาม สามถึงศูนย์ เซตด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบห้า สองห้า หนึ่งห้า สองห้า หนึ่งเจ็ด สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามแพ้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย หนึ่งถึงสาม เซตด้วยคะแนน สิบแปดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบสี่ สิบเจ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชนะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนาม สามถึงศูนย์ เซตด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ห้า หนึ่ง สี่ สอง ห้า หนึ่ง สี่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันยี่สิบสอง วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชนะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนาม สามถึงศูนย์ เซตด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า สอง หก สอง สี่ สอง ห้า หนึ่ง แปด สิบสี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชนะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนาม สามถึงหนึ่ง เซตด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด สอง หนึ่ง สอง ห้า สาม สอง สาม ศูนย์ สอง ห้า สอง หนึ่ง